น้ำกลับมา
เสียงอะไรพี่
ใครวะน่ะ
ไปดูเร็วพี่
ไปช่วยเร็ว
เสียงผู้หญิงร้องเร็ว
เอาเฮ้ย
จะไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเด็กเวร
เฮ้ยระวังนะพี่
โอ้โห
น้องพี่หลบมาก่อน
แน่นอนจริงๆมึงเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้มึงทำอะไรน้องกู
เตะ
เออ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ยอดหน้า
จ้ะ
มึงเตะยอดหน้ามัน
ครับใช่
มึงเตะมันสักฟันหักเลยเหรอ
ไหนล่ะ
แล้วทำดูฟันมันอะ
มันหักตั้งนานอยู่แล้ว
หักอยู่แล้วพี่
อ๋อ
เออ
เออฟันน้ำนมเพื่อจะขึ้นไล่ปั้มผู้หญิงมาแล้ว
มึงไม่ใครเนี่ยไอ้หน้าอ่อน
อ้าวแล้วพี่เป็นยังไงล่ะ
สอนรามน้องบอยรับวันได้เลย
ไอ้หน้ากึ่งสุกกึ่งดิบ
มึงตลกกับกูเหรอไม่ใครมัน
อะไร เฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่
ไปแล้ววันก่อน
โอ้โห
น้องผม
มึงเรียนมวยที่ไหนเนี่ย
นั่นหน้าน้องผมอะ
มากับมึงเนี่ย
มากับผมสิ
ได้สวยแน่วันเนี้ย
เออ
จะสวยก็สวยสิ
เดี๋ยวรอมันก่อนนะคุยกับกูแน่
เราคุยกันดีๆเราคุยกันแบบว่าเป็นประชาชนที่แบบว่าเจริญแล้ว
เออไม่อยากมีเรื่องใช่ไหม
ไม่อยากใช้แบบว่าอารมณ์เป็นเครื่องตัดสินนะ
เออ
เออ
ใช้สติปัญญาเนี่ยเข้าโอ้โหมึงนี่จังไรแน่
เฮ้ย
อะไรล่ะ
ๆไอ้เวรมีปาดเขาอีก
มึงชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงชื่ออะไร
นี่ผมจะแนะนำที่มาช่วยไว้นี่ขวัญฟ้า
มึงใคร ขวัญฟ้า
ผมอ้ายวัน
ขวัญฟ้าไอ้วัน
ใช่
ทำไมอะพี่
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงดูดิชื่อคนบ้านนอกบ้านนอก
โอ้โห บ้านนอกจริงๆ
แล้วพี่ชื่ออะไร
อินคำ
อุ้ย จะเล่นของไหมเนี่ยเหมือนพวกเล่นของ
เป็นไง เฮ้ยพี่
จัดการนี่
มันพูดไม่รู้เรื่องว่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยไอ้น้อง พี่จะบอกอะไรให้รู้นะเว้ยแถวย่านบ้านเนี้ยพี่สองคนเนี่ยไม่มีใครกล้ายุ่ง
ครับ ครับผม
พี่คุ้มหมดและน้องเป็นใครน้องมาจากไหนเนี่ยพี่อยากจะรู้
ก็ผมก็มาอยู่เป็นคนที่นี่แหละ
และรู้จักพี่หรือเปล่าเนี่ยพี่ชื่ออะไร
พี่เป็นใคร พี่เป็นใคร
พี่มีชื่อว่าอินแปลง น้องเคยได้ยินชื่อนี้ไหมอินแปลงอ่ะ แปลงอ่ะอินแปลงอ่ะ
ระวังนะพี่
รู้จักเปล่าอินแปลง
เป็นไงบ้างพี่
เออ
มันเลยล็อกนะพี่ <laughs> ปูสนานเชีย
อะไร
พี่ว่าผมว่าพี่ไม่ได้แปลงหรอก
ทำไมอ่ะ
เหม็น
อะไรกูชื่อกู
เฮ้ยอย่าปากดี
เออ
เป็นพระห้ามตลก
มึงอยากมีเรื่องกับกูหรือเปล่าถ้าไม่อยากมีเรื่องลองท้ากูไว้
อุ้ย
ใช่ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
เคลียร์ไปเลย
เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย มาไล่ปลุกปล้ำผู้หญิงแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ระวังตัวนะพี่ละออง
เฮ้ย ปากดีนะมึงไอ้ลูกไม่รอ
ถ้าหากว่า ผมรู้ตัวครับพี่ผมส่องกระจกทุกวันครับ
แน่นอน
โอ้
อย่า
ถ้าไม่อยากมีเรื่องหลบทางพี่ไป
เอออย่าไปอย่า
พี่ครับ พี่มาไล่ปลุกปล้ำผู้หญิงแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าพี่มีฝีมือเอาชนะผมไม่ได้ก็แล้วกันถ้าหากว่าเอาชนะผมได้ผมจะหลีกทางให้พี่เลย
แน่นอนนะถ้าอย่างนั้นมึงกับกูตายครับ
ลองตัวด้วยนะจ๊ะ
วันตีนะ
จัดการเลยพี่คำสั่งสอนมันเลย
เก่งอยู่แล้วไม่ต้องลองตัวด้วยนะจ๊ะ
ดูพี่
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยไอ้กา
นี่ครับ
ไอ้อ่อน
โถ่ยเข้ามา
เหลือพี่คนหนึ่งระวังตัวนะจ๊ะ
อย่าฆ่ามันนะมันจะบวช 11
จะดู
เอาแล้วครับ โอ้ไปถีบมันได้ไง มันจะบวชอยู่วันที่17
โดนละ
เอาเว้ยเอาไปกันหมดเลย
อ้าว
เอาละ
ไม่กลัวแล้วครับ
มึง ไอตัวดี เมื่อกี้วิ่งนำเข้ามาเลยมึงเนี่ย
โทษครับพี่
มึงชื่ออะไรเนี่ย มึงชื่ออะไร
ชื่อ
โนเกีย
ไอ้เหี้ยครับ
มึงชื่อโนเกีย มึง
ขอโทษครับพี่
อะไรนะ
หนูขอโทษครับหนูไม่ทำอีกแล้วครับ
แต่งหน้าเหมือนคนตกใจอะไรเนี่ย
มันไม่ได้ตกใจอะไรมันคิ้วไปงี้ คิ้วมึงใช้เขียนแล้วมึงใช้วิ่งชนเลยเนี่ย
นี่แล้วจะยังไงเนี่ยจัดการยังไง
ไอ้อย่าไปทำอะไรมันเลยมันยังเด็กอยู่
ยังเด็กยังเล็กเลยดูคบผู้ใหญ่เนี่ย
ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากตอนนี้เรายังดัดนิสัยไม่ได้อยู่ให้มันเป็นคนดีไปซะ
แล้วพี่จะยังไงอ่ะ
มัน เราให้โอกาสเขา
ก็ดีพี่การให้โอกาสเนี่ยถือว่าดี
โอกาส น้องโนเกียนี่ Thailand Got Talent นั่นนี่
ก็ทะเลน
Got Talent น่ะ Talent ไหนลอง Talent สิ
เฮ้ย
แน่ไงเห็นไหมไอเด็กจังไรมัน Talent ใส่เห็นไหม
ทาเลน
Talent
แปลว่าพรสวรรค์
เด็ก ให้เงินไปทำทุน
พี่
ให้พ่อเขา ไปซื้อชุดซื้ออะไรไปออกรายการ
พี่ จะให้
ลิเกเราก็ได้ดังด้วยมีชื่อเสียง
500เลยเหรอ
500ไปเลยเขาเรียกว่า
ให้ไปเดี๋ยวพ่อก็เอาไปใช้หมด
ไปใช้ซื้อของให้ลูกให้เต้า
อ๋อ
เขาไม่เอาไปแทงสนุกหรอกเชื่อพี่
แล้วพี่รู้ได้ไง
พ่อเขาเป็นคนดี พ่อแต่เมื่อก่อนพ่อเขาชอบแทงสนุกก็ดูหัวพ่อเขาที่เป็นลูกสนุกแหละ
มันเป็นยังไงเนี่ย
เหมือนลูกขาวอะ นี่ไอเดี๋ยวพี่ให้ตังค์นะ
รอนะ
ครับ
โนเกียพี่ให้ตังค์ไป
ขอบคุณครับพี่
แล้วก็อย่าไปไล่ปั้ม
เราต้องให้ตังค์เขา
สอนไปด้วยสอนเด็กไปด้วย
ต้องสอนแล้วคราวหลังอย่าใครไปทำอย่างนี้ถ้าเกิด
ไม่ดีไม่ดี
ครับ
ไม่สอนเนี่ยโตไปมันเป็นไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วที่จะให้ตังค์แต่ว่า
ขอบคุณครับพี่
ให้ครั้งนี้เราหว่านพืชเพื่อหวังผลเพื่อครั้งหน้า
เด็กในวันนี้ก็คือ
ผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันหน้าคือวัยชราในวันต่อไปคือเรานั่นเองเราต้องให้โอกาสเด็กและถ้าเกิดเด็กมันรู้จักบุญคุณคนเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาทดแทนบุญคุณเราเองเราไม่ไปแล้วครับ
ขอบคุณครับพี่ เสร็จนู้นล่ะ
อ้าว ไอโนเกียไอเด็กสวย
ถ้าไปชมทำไม
<laughs> ไม่เราไม่อยากด่าให้เด็กได้ยินไง
เอ๊ะสรุปแล้วพี่ให้ไปยังเนี่ย
ยังไม่ได้ให้เลยมันคว้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้โอกาสไปแล้ว
นี่คุยกับเขาดีกว่า
คงจะเข็ดแล้วล่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
ไม่เป็นอะไรเลยหรอกจ้า
นี่ กำลังจะไปไหนกันล่ะครับเนี่ยถึงโดนไล่ปลุกปล้ำมาแบบนี้
อ๋อ คือว่า ฉันมีชื่อว่านวลจันทร์นะจ๊ะ
อ๋อชื่อนวลจันทร์เหรอครับ
ชื่อนวลจันทร์แล้วคนนั้นชื่ออะไรจ๊ะ
นวลละออค่ะ
แหมคุยกับผมเนี่ยแล้วทำไมต้องยกหัวเข่าไว้บนอกด้วยล่ะ
ไม่ใช่เขา
เอานม
นี่
โทษผมโทษโอ้โห ผมสายตาลวนลามคุณไปซะแล้ว ผมนึกว่าคนคุณยกหัวเข่าขึ้นมา
แล้วไปมองทำไม
นึกว่ายกเข่าขึ้นมาอัง